17 ครับเป็นทางด้านฤทธิไกรดีสงคราม
นี่แหละครับบังเข่าเข้ามายิงเป็นคนแรกดวลกับผู้รักษาประตูอย่างทางด้านเจ้าบอลโอดิน ณัฐวุฒิคอกพูนครับยิงเข้าเพื่อขึ้นนำยิงเข้าเพื่อ กุมความได้เปรียบครับ ชมฮะ
เรียบร้อย
เอาละครับนี่ครับมาดูครับ
คนแรกของสโมสร PBDS FC ส่งผู้เล่นหมายเลข 12 ครับ
เป็นทางด้านธนกรครับอ้นทศรี
ยิงเข้า
เพื่อ
ตีเสมอครับ
ยิงเข้าเพื่ออยู่ต่อ
ชมครับ
ไล่ขึ้นรถอยู่นี่ สอบแล้ว
เรียบ
ร้อยโอ้โห
เอาละครับคนที่สองขออนุญาตเพิ่มความยากความลำบากครับมาขยับเป็นจุดที่2ครับสำหรับการยิงคนที่2ครับสโมสรบิ๊กดง X แม่น้ำหนึ่งครับส่งผู้เล่นหมายเลข88ครับ
เป็นด้านเจ้าอัพ มายิงครับเป็นคนที่สอง
ยิงเข้า
เพื่อ
ขึ้นนำเพื่อกุมความได้เปรียบครับ
ยิงเข้า ชมะ โอ้โห โคตรดี
เอาละครับมาต้องบอกว่ายิงลูกนี้นี่เฉียบเลยทีเดียวครับเรามาดูครับคนที่2ของสโมสร PBDS FC
ครับ
ส่งผู้เล่นหมายเลข87ครับ
เป็นด้านนิทัศน์รวยสันเทีย
ยิงเข้า
เพื่อ
ตีเสมอ
ยิงเข้าเพื่ออยู่ต่อ ชมะ
เอาดีๆ อันไหนเสียที่อย่าง เจ็บโต ขยับเสียไปแล้ว
โอ้โห ดีทั้งคู่
นี่แหละครับเบียดเสาเข้าไปอย่างสวยสดงดงามครับเอาละครับมาดูครับคนที่3ของสโมสรบิ๊กบิ๊กดงเอ็กแม่น้ำหนึ่งส่งผู้เล่นหมายเลข22ครับ
เป็นด้านเจ้าอาร์ตอร่อย
ยิงเข้า
เพื่อ จุดสองจุดสองโอเค
ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำครับ
ชมะ
ไม่ได้ยักไปใส่ก้อน แต่ว่ามัน18นี่18ตัวอยู่ดิ
และนี่ครับผู้รักษาประตูเงินล้านพอมาจากการเซฟจุดโทษรัฐวุฒิทองภู
นี่นะครับบอลโลดินครับมาแล้วเซฟ ลูกแรกครับในการดวลจุดโทษ เอาแล้วก็เดินทางมาถึงคนที่
3 จุดที่ 2 ของสโมสร PBDS FC ส่งกับกัปตันทีมของพวกเขาครับหมายเลข 13
ไปในด้านบางวัน ยานเดชสุขไร
ยิงเข้าเพื่อชัยชนะ ยิงเข้า เพื่อเป็นที่หนึ่งของสาย
ชนะ
เรียบร้อย